แล้วล่าสุดเห็นไปปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญ
ค่ะ
ถึงขั้นที่บอกว่าโอ้โห
ไปกี่วันอะไรยังไงบ้างเอ่ย
พักเบรกเลยเหรอคะ
ไปประมาณ ห้า วันค่ะ
ต้องเคลียร์คิวไปเคลียร์คิว
คือช่วงนี้คิวค่อนข้างเคลียร์ง่ายหน่อย เพราะว่าเราจะแบบเหมือนจัดไปซ้ายไปขวาได้ ได้หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีกำหนดแบบถ่ายอะไรที่มันเป็นพรอเจกต์ยาว อย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลยเคลียร์ได้ค่ะ เลยแบบไปเติมพลังนิดหนึ่งค่ะ
แล้วห้าวันคือปิดวาจาไม่ติดต่อเลย
ปิดวาจา ปิดโทรศัพท์ค่ะ ใช่ ไปที่เขาใหญ่ค่ะ ของพระอาจารย์ชยสาโรค่ะ
สงบดีไหมลูก
สงบมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไปร่วมประมาณ ร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แต่ไม่มีเสียงพูดกันเลย อย่างเงี้ย ก็ ก็เหมือนได้ยินเสียงข้างในตัวเองเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดเยอะมากเลยในหัว อะไรอย่างเงี้ย บางวันก็ร้องเพลงทั้งวัน
ร้องในหัว
คือ เออ มันขึ้นมาเองค่ะใช่
หรอ
คือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศ อย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้ตัวว่า เออ แบบ เออ เราเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือเราทำงานอยู่ในวงการมันต้องแบบไปล้างออกหน่อย อย่างเงี้ย
แสดงว่าวิธีนี้เป็นการชำระจิตใจแบบว่าเหมือนดีท็อกซ์ป่ะ
ใช่ ส่วนตัวของเบลค่ะ เพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าเรา เรารับอะไรมาเยอะแล้ว อย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเคลียร์ออกบ้าง
ที่จริงมันสามารถตัดได้ใช่ไหมเบลพอเราไปอยู่อย่างนั้นแล้วตัดจากโลกภายนอกได้เลย
ก็ตัดได้นะ เพราะว่าเราเหมือนเตรียมตัวไปอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็บอกเคลียร์งานอะไรไว้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล
มันทำให้เราได้ตกตะกอนทางความคิดเยอะไหมพี่เบล
ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละ คือบางทีเรารู้แต่เรื่องข้างนอก เรื่องคนอื่น แต่ว่าเราไม่รู้แบบภายในข้างในตัวเองเลย อย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ดีนะคะ
โอเคโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ